อุเปนทรวิเชียรฉันท์ ทิชงเจาะจงเจต กะละเหตุยุยงเสริม กระหน่ำและซ้ำเติม นฤพัฒน์ทะก่อการ ละครั้งระหว่างครา ทินวาระนานนาน เหมาะท่าที่ชาจารย์ ทะก็เชิญเสด็จไป บ่ห่อนจะมีสาระฤหาประโยชน์ไร กระนั้นเสมอใน เสาะแสดงทะแสงถาม และบ้างก็พูดว่า นะแนะข้าสดับตาม ยุบนระบิดความ พระจะแจ้งกระจายมา ละเมิดติเตียนท่าน ก็เพราะท่านสิแสนสา ระพัดทลิตพา วะละสุดจะขัดสน